วันนี้ต่อให้ศาลโลกสองโลกศาลโลกยกกำลังสองก็ช่วยมึงไม่ได้เขาละอามึงกันหมดแล้วไอ้เหี้ยมันมีแต่เรื่องทั้งปีทั้งชาติไม่หยุดไม่เขมรนี่รบกันไม่หยุดไม่หย่อน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้นานาชาติเขาจับตาดูอยู่ไม่ได้จับตาดูเราแล้วก็จับตาดูเขมรว่ามึงจะเล่นเหี้ยอะไรต่อ ก็ไปด่าผู้แทน UN นะครับแล้ววันนี้เป็นไงครับเขมรถูกปฏิเสธจากซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียไม่รับซื้อข้าวเขมรอีกต่อไป ทั้งที่ซาอุดิอาระเบียกับเขมรเขาเป็นคู่ค้าข้าวกันมาหลายสิบปีเลยนะครับ เขาเป็นคู่ค้าข้าวมาอย่างน้อยก็ต้อง 20-30 ปีต้องมีแล้วอะ แต่วันนี้ซาอุดิอาระเบียบอกเราไม่เอาแล้ว ข้าวท่านกินแล้วเบื่อกินข้าวเสียมดีกว่าทำไมจีนมันถึงซื้อไปกินเยอะขนาดนั้น ไทยแม่งได้ตลาดซาอุเพิ่มขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยและที่สำคัญปาเลสไตน์ได้ข่าวว่าปาเลสไตน์นี่เขาก็สนใจข้าวเราด้วยนะครับกลุ่มปาเลสไตน์เนี่ย เพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยทำร้ายพี่น้องชาวมุสลิม นะครับประเทศไทยเราเคารพทุกศาสนาไม่เคยมีปัญหากับศาสนาอื่นยกเว้นมีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ขอบคุณพี่มายุรีนะครับขอบคุณนะฮะสำหรับติ๊กเกอร์นะฮะ จริงไหมครับ วันนี้ตลาดค้าข้าวไทยได้เพิ่มขึ้นแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว เขมรเสียลูกค้าไปที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้ววันนี้เนี่ยนะครับไอ้เหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ของเขมรเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศก็เริ่มออกมาเรียกร้อง เริ่มออกมาที่จะบอกให้คนเขมรเนี่ยมึงต้องคว่ำบาตรไอ้ฮุนเซนได้แล้ววันนี้มึงอดตาย ถ้ามึงยังปล่อยให้สองพ่อลูกอยู่เนี่ยนะมึงตายสถานเดียว และขอลี้ภัยอเมริกาใจดีครับตอนแรก ก็บอกจะปล่อยให้มีการลี้ภัยมาจะเอาคนเขมรมา เอาหนีภัยสงครามมาแล้วมาฝึกใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาปรากฏว่าคนอเมริกันแม่งเดินขบวนประท้วงไอ้เหี้ยไอ้ทรัมป์บอกให้พอไว้พวกเราหยุดก่อนใครไปปล่อยข่าว ก็ไล่สายกันเลยว่าใครไปปล่อยข่าวว่าอเมริกาจะรับคนเขมรมาอยู่ที่นี่มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรพวกแปลงสัญชาติ ปรากฏว่าจ่าทรัมป์พอรู้ข่าวเสร็จปุ๊บก็บอกว่าไม่มีนโยบายนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็บอกอเมริกาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ มันเลยทำให้คนเขมรที่ตั้งใจจะไปอยู่ที่อเมริกาที่ไปจ่ายเงินจ่ายทองวิ่งเต้นขออยู่ชื่อลำดับต้นๆพร้อมที่จะเดินทางโดนแดกตังฟรีหมดเลยเฮีย เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งกระดูกยังไม่ได้มาแขวนคอเลยคือมึงเสียหมดเลย แล้ววันนี้จะไปแหกปากเรียกร้องกับใครมึงเรียกร้องให้ฮุนเซนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จับมึงข้อหาเป็นกบฏทรยศชาติ นอกจากผู้นำจะพามึงตายแล้วมันยังพาครอบครัวมันตายหาอีก IMF ก็ยังกู้ไม่ได้ไปกู้ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้ไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กู้เขาก็ไม่ได้ไปเวียดนามก็ไม่ได้ไปจีนก็ไม่ได้ ไปไหนต่อไหนใครเขาก็ไม่ให้กู้ มันเหมือนหมาจนตอกที่วันนี้มันวิ่งมาสุดซอยแล้วอะ แล้ววันนี้มันก็เลยหันหน้ากลับมาใหม่ จากเคยที่จะไปด่าเวียดนามจากเคยที่จะไปใส่เวียดนามจากเคยที่ไปปะทะกับลาววันนี้มันไปจับมือนะจับมือลาว จับมือลาวรัฐมนตรีต่างประเทศลาวต่างรัฐมนตรีต่างประเทศเขมรก็นั่งคุยกันหัวเราะกันคลิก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 เลยเพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนเขมรรัฐมนตรีเขมรเป็นคนพูดว่าประเทศลาวกับเขมรเป็นประเทศพี่น้องกัน มีความสัมพันธ์และมีความจริงใจต่อกันมาตลอดวันเมื่อใส่ 4-5 เดือนที่แล้วมึงยังเพิ่งไปโค่นต้นไม้มึงยังลุกที่เขาเลยจนทหารเขมรไอ้จนทหารลาวเอาปืนไล่ยิงมึงถึงหนีออกมาเนี่ยไอ้ฮุนเซนยังนั่งโกหกคนลาวอยู่เลย นั่งโกหกคนเขมรอยู่เลยบอกว่าลาวถอยแล้วไอ้ที่มันไปปะทะกับลาวเนี่ยมันกลัวลาว จริงป่ะ มันไปตัดต้นไม้ไปแอบตัดต้นไม้ในทางเขาอะเตรียมจะสร้างถนนน่ะทหารลาวแม่งกองร้อยหนึ่งแม่งเห็น มันไม่รายงานผู้บังคับบัญชาเลยทหารลาวแม่งยิงใส่เลย ยิงจนทหารเขมรต้องหนีทิ้งรถทิ้งลาหนีเลย จนพอยิงจบเสร็จ2 วันต้องมาขอเคลียร์กัน นะครับทหารพื้นที่มาขอเคลียร์ว่าจะขอรถเอารถเครื่องจักรกลออก ลาวเขาก็ให้ออกเขาบอกไปเลยนะอย่าให้เห็นกูเห็นที่อื่นอีกนะกูยิงเหมือนเดิมนะคราวนี้กูเอาตายกูไม่ได้ยิงขึ้นฟ้านะคราวนี้ เขมรไม่กล้าไปอีกเลย ไม่กล้าเลย เวียดนามนี่เขมรนี่ตัดสิทธิ์ทิ้งเลยไม่ต้องไปยุ่งคนเลย เพราะแม่งเคยเจอ800,000ขอบคุณนะครับพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนลงท้ายด้วย19เป็นท่านที่3แล้วนะครับ นะฮะเป็นท่านที่3แล้วใช่ไหมยังขาดอยู่อีก2นะครับ ยังไงก็รีบทำหน้าที่กันนะครับเดี๋ยวผมลืม <laughs> ช่วยจำกันไว้นะเหลือ2แล้วนะบางทีพูดไปพูดมาเนี่ยแม่งลืมนะฮะ นะพี่ราชันจับไปแล้วนะขอบคุณมากนะครับ อันนี้กูขอเติมแก๊สแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วเต็มถังแล้ว พักนี้ถังรั่วนะครับเติมบ่อยหน่อย เสร็จพอไปเล่นกับเวียดนามมันเคยมีประสบการณ์กับเวียดนามมาไง เวียดนามแม่งเอาทหารมา800,000 คน เอา800,000 คนรถถังแม่งโอ้โหหลายร้อยคันแล้วเป็นรถถังโซเวียตทั้งนั้นเลย เอามาตะเพิดพรพจน์ไอ้ฮุนเซนมันก็รู้ฤทธิ์เดชไงกับทหารเวียดนามมันก็ไม่กล้ายุ่งไง วันดีคืนดีมันก็ได้แต่นั่งด่าเขา ผมเคยเห็นหน้าพ่อไอ้ฮุนเซนนะครับมันคนจีนนะหน้าตามันจีนๆนะพ่อมันนะ แต่แปลกนะไอ้เหี้ยนี่แม่งหน้าตาแม่งทำไมพ่อมันไปเล่นหมาเขมรไงไม่รู้นะไอ้เหี้ยหน้าตาฮุนเซนเลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย สรุปสุดท้ายคือแม่งไม่กล้ากับเวียดนามไม่กล้ากับลาว แต่แม่งกล้ากับเรา เพราะมันรู้ไงว่าเราเนี่ย นะครับเราเนี่ยมีนักการเมืองเอาเงิน มีนักการเมืองทุจริต นะครับไปทำ call center ไปทำสแกมเมอร์ไปฟอกเงินอยู่ในเขมรเยอะแยะไปหมด มันถึงไม่กลัวไงถึงเวลาปุ๊บบอกเดี๋ยวกูเปิดเผยชื่อนะไอ้เหี้ยมึงยุ่งกับกู จะเปิดด่านยัง ไอ้ฝั่งไทยนะก็โอ้ยใจเย็นๆโอ้โหลูกพี่ผมกำลังหาแผนอยู่ใจเย็นๆเอาแต่ที่มึงบอกมึงมีแผนมีแผนผมมีแผนผมมายิงพี่ไงแต่แผนที่ผมจะเปิดด่านให้พี่ตั้งใจเย็นๆนะผมต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันพร้อมแล้วหรือยัง เดี๋ยวผมจะวางแผนให้แล้วพี่ก็เอาไปใช้ เราจะได้เปิดด่านจะได้สมหวังกันไง แล้วพอเปิดด่านเสร็จเราจะฉลองด้วยการสร้างสะพานมิตรภาพไทยเขมร <laughs> คอยดูสิว่ามีจริงหรือไม่จริงคุณคอยดูได้เลย ถ้าเปิดด่านเมื่อไหร่เดี๋ยวสะพานไทยเขมรเริ่มต้นขึ้นเลยกำแพงหาย จริงๆคุณเชื่อผมได้เลยพี่ลุงนิรันดร์ขอบคุณนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะ ใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นไง วันนี้มันไม่เคยเกรงใจเราเลยเพราะมันรู้ว่าเราจะทำส้นตีนอะไรก็เกรงใจ UN จะทำส้นตีนอะไรก็เกรงใจอาเซียน จะทำเหี้ยอะไรก็เกรงใจศาลโลก สรุปแล้วเอาพระมาเป็นแม่ทัพนายกองดีกว่าถึงเวลาก็นั่งปักกดอยู่ตามแนวชายแดนพอเจอทหารเขมรเดินเข้ามาก็บอกเจริญพรโยมไปไหนเหรอ อ๋อเรามาลุกที่ของท่านครับ อามิตรพุทธเชิญตามสบายเถอะนะอะไรที่เป็นของท่านท่านก็เอาไปแต่ท่านต้องไม่ลืมนะเวลาท่านตายไปท่านก็เอาไปไม่ได้นะดินแดนแห่งนี้เนี่ยอยากได้ใช่ไหมอยากได้ เอาไปเลยงั้นนิมนต์หลวงพี่กรุณาถอดกฎออกแล้วเดินถอยหลังไปผมจะเอาทหารขึ้นมา เราโดนยึดไป11จุดเราไม่รู้เรื่องเลย คนไทยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าแผ่นดินไทยถูกเขมรเอาไป11จุด จนกระทั่งแม่ทัพกุ้งไปตีเอาคืนมาได้เราถึงรู้บอกโอ้โห นี่เราโดนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ กูอยู่มาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งกู57กูยังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยไปโดนเขมรเอาไปตั้ง17จุดไอ้11จุด ไม่มีใครรู้เลยครับ เพิ่งจะมารู้ว่าตอนที่มาลบกันรอบนี้ไอ้ปี54เราก็ไม่รู้ปี54เราก็คิดว่าปราสาทตาควายที่เดียวไง พอมาปี68แม่ทัพกุ้งแม่งฟาดเรียบเลยเฮีย11จุด แต่จุดที่11เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราก็เสียตรงนั้นไป ผมต้องใช้คำนี้ว่าเสียไป ไม่ใช่เสียการควบคุมเสียแผ่นดินไปตรงนั้นน่ะซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปทวงคืนเอากลับมา มันยังมีช็อตที่จะต้องไปทวงคืนกันอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเสียตรงนั้นไปแต่ว่าอธิปไตยตรงนั้นคือของเรา จริงไหมครับ พอหลังจากจบสิ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีใครที่จะตั้งใจจะไปเอาคืนกันเลยมีแต่อะไรอ้างทุ่นระเบิดอ้างทุ่นระเบิดอ้างอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่ต้องทำกันนะครับอ้างอย่างเดียวว่ามีทุ่นระเบิดให้เจรจากันก่อน แล้วคุณเจรจากันไปเจรจากันมาจนป่านนี้คุณเจรจาแล้วคุณได้อะไรจากการเจรจาบ้างนอกจากชักว่าว จริงไหมครับนอกจากจะชักว่าวเท่านั้นเลยนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรไปเจรจาก็เสียเปรียบเขาตลอด ตั้งแต่ไม่ต้อง JBC RBC GBC หรอกเราทำอาเซียนขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยคนไทยอาจารย์ถนัดคอมันเป็นคนก่อตั้งอาเซียน หวังว่าให้อาเซียนเนี่ยจะรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวจะปกป้องกันเองดูแลเรื่องเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงภายในอาเซียน คือพูดง่ายๆเราก็เลียนแบบนาโต้ เราเลียนแบบนาโต้มา อาจารย์ถนัดคอมันก็เลยไปจัดตั้งอาเซียนขึ้นมาแม่งประเดิมปุ๊บเราก็เจ๊งทันทีเลย เราเสียเปรียบดุลการค้าเราเสียเปรียบทางด้านความมั่นคงเราเสียเปรียบมาตลอดเจรจาค้าขายก็เจ๊งมาตลอด มันไม่มีใครเอาเราอะ จริงป่ะ มันไม่มีใครสนใจเราเพราะเราอะไรก็ได้ และยิ่งตอนนั้นเราเป็นประธานอาเซียนสิงคโปร์ก็เคยเสนอในที่ประชุมบอกเอาเขมรออกเอาลาวออก เขาไม่ได้จงเกลียดจงชังลาวนะแต่เขาจงเกลียดจงชังคนเขมร ที่ทำไมเขาต้องเอาสองประเทศนี้ออกเพราะว่าสองประเทศนี้มันอยู่ใน under ของจีน และจีนมันขีดเส้นน่านน้ำออกมามันขีดโดยจีนไม่ได้ง้อ UNCLOS เลยจีนบอกนี่คือเส้นทางเดินเรือกูจะไปไหนมาไหนก็เรื่องของกูและทุกวันนี้ก็ยังใช้เส้นเดิมนั้นอยู่ แต่เราแม่งไม่เอาเขมรออก ไอ้สปป.ลาวเนี่ยยังคุยกันรู้เรื่องยังคุยกันได้ขออาเซียนกันได้ว่าเอาอยู่ต่อเพราะตอนนั้นสปป.ลาวมันก็ยังไม่ได้อยู่ใน under จีน 100% แต่ว่าจีนเริ่มเข้ามาลงทุนไง จีนเริ่มเข้ามาลงทุนเริ่มใช้ประชานิยม แต่เขมรนี่แม่งยกแผ่นดินกันไปเลยอะ แล้วจีนแม่งก็ลงมือสร้างเต็มพืชไปหมด อเมริกามันก็กลัวอเมริกามันขี้ระแวงอยู่แล้ว ทำไมอเมริกาถึงมาสนับสนุนไทย เพราะถ้าเกิดไทยตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วยเนี่ยอเมริกาลำบาก นะแต่ด้วยโชคดีเดชะบุญที่ประเทศไทยเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ ก็เลยไม่มีใครคิดที่จะเป็นคอมมิวนิสต์กัน จริงไหมครับนี่คือเราโชคดีเพราะเรามีสถาบันกษัตริย์ เราก็เลยรอดพ้นจากการเป็นคอมมิวนิสต์แล้วทุกวันนี้จีนเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเขาไม่ได้ชวนเรามาเป็นคอมมิวนิสต์ แต่เขาต้องการกำจัดเขมรนะครับโดยวิธีการนิ่มนวลก็คือหมายถึงว่ากูก็เอาเงินไปซื้อมึง แล้วทุกวันนี้เงินจีนแม่งเต็มระบบ จนกระทั่งวันนี้เป็นไงครับ เขาเรียกเก็บเงินจีนเข้าประเทศหมดเรียบร้อยเขากำลังจะใช้นโยบายดึงเงินจีนดึงเงินหยวนจากเขมรเอาเข้าจีนไปอย่างเก่าฉะนั้นไอ้ฮุนเซนมันก็รู้ไงว่าถ้าเกิดเงินจีนแม่งหลุดเข้าไปจีนอย่างเก่าได้เขมรชิบหายทันทีเพราะไม่มีเงินซื้อของที่อื่นไม่มีเงินใช้หนี้เพราะเงินเลียวใช้ไม่ได้พี่น้อง คุณเอาไปซื้อส้นตีนอะไรใครเขาก็ไม่เอา วันนี้เขมรอยู่ได้มีเงินอยู่3สกุลด้วยกันที่มันใช้อยู่คือ1เงินหยวน2อะไรครับเงินบาท3เงินดอลลาร์ ที่วันนี้เขมรแม่งไปซื้อของที่นู่นที่นี่ได้ใช้เงิน3สกุล เงินบาทเงินดอลลาร์เงินหยวน นอกนั้นไม่มีครับเงินกีบก็เขาก็ไม่เอาเงินเลียวเนี่ยไม่ต้องคุยถึงกระดาษเช็ดก้น วันนี้มันถึงพยายามเอียงไปทางเวียดนามบอกฮัลโหล เหงียนเอาอย่างนี้ดีไหมเรามาปักปันเขตแดนคือวิธีการของมันคือต้องการเสริมสร้างหามิตรหาพวก ต้องหนึ่งเราต้องการหาพวกเสริมความมั่นคงภายในประเทศ ถ้าเกิดสมมติว่าลาวหรือเวียดนามนี่นะครับตกหลุมพรางมันก็ไปเรียบร้อยเลยมันก็พยายามจะดึงเงินของอะไรฮะเงินของเวียดนามเข้าประเทศ สิ่งที่มันต้องการคือตอนนี้ต้องการเงินเวียดนามเอาเข้าประเทศเท่านั้นเองมาชดเชยเงินหยวนชดเชยเงินบาท เท่านั้นแหละครับสองในเรื่องความมั่นคงเนี่ยพอเวลาเกิดเรื่องมามันก็จะวิ่งไปหาลาววิ่งไปหาเวียดนามเพื่อมาเจรจากับไทย เพราะมันรู้แล้วว่าจีนไม่คุยด้วย จีนเขารอรบอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวเขากระโดดมาถ้าเกิดรบกันแล้วจีนกระโดดเข้ามาตรงกลางเวียด เขมรนี่เสียเปรียบเสียหายยับเลยเพราะจีนจะเป็นคนกำหนดมาตรการต่างๆขึ้นมา และมาตรการต่างๆที่จีนกำหนดขึ้นมาผมเชื่อว่าก็จะเป็นคุณก่อต่อประเทศไทย เพราะเราสังเกตหนังสือพิมพ์นะครับ South China ของจีนเนี่ยซึ่งเป็นหนังสือจีนอย่างเป็นทางการของประเทศจีนเนี่ยคุณสังเกตดีๆเขาไม่เคยด่าประเทศไทยนะถึงขั้นตอนรบเขายังบอกว่าเขมรยิงก่อน ถึงตอนนั้นก็ยังบอกเขมรยิงก่อนเลยมันก็เลยทำให้องค์คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ของจีนไม่กล้าที่จะยกมือสนับสนุนเขมรแล้วลากเราไปศาลโลกเขาไม่กล้า แต่วันนี้เนี่ยเขมรพยายามตีซีเวียดนามพยายามดึงเชงเราเข้ามาแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับไอ้มาตรการที่คุณจะไปล้อมรั้วกับพวกเขาทั้งหลายทั้งปวงที่คุณมีความปรารถนาที่คุณจะต้องสร้างบทละครนี้ขึ้นมาให้กับ UN ดูว่าทำไมการปักเขตแดนของลาวกับของเวียดนามถึงไม่มีปัญหา เพราะว่าคุณใช้แผนที่ไม่เหมือนกัน แผนที่ที่จัดทำของเวียดนามก็ปีคศหนึ่ง แผนที่จัดทำกับฝั่งลาวก็ปีคศหนึ่งแล้วแต่ละปีของเวียดนามกับของเรามันมี1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 70,000 1 ต่อ 100,000 สูงสุดอยู่แค่นั้นแต่มึงมาเล่นไทยคือ1 ต่อ 200,000 ทั้งที่จริงๆตอนนั้นฝรั่งเศสก็ขีด1 ต่อ 200,000 เหมือนกันหมด และไอ้รัฐธรรมนูญมึงที่บอกว่าประเทศเขมรใช้แผนที่1 ต่อ 100,000 มันก็ถูกบรรจุบัญญัติเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญของมึงแต่มึงเลือกที่จะไม่เอาตรงนั้นมาเล่นกับไทย แต่มึงเลือกที่จะหยิบตรงนั้นไปเอากับเวียดนามไปเอากับลาวและมึงก็จะสร้างภาพตรงนั้นว่าเราในฐานะที่เป็นประเทศเขมรมีปัญหาเรื่องอธิปไตยมีปัญหาเรื่องเขตแดนแต่เราสามารถคุยกันกับลาวกับเวียดนามรู้เรื่อง แต่คุยกับไทยไม่รู้เรื่องก็แสดงว่ากำลังจะโยนขี้ให้กับทางคนไทย ให้กับทางเสียมกลายเป็นโจรไปเลยทีนี้แต่แผนนี้มันไม่สำเร็จไง แผนนี้ผมบอกตรงๆนะฮุนเซนนี่แม่งตัวขายชาติตัวจริงเลยนะ เพราะฮุนเซนจะต้องยอมกับลาวทุกอย่าง หลังจากลาวไปฝึกนะครับโครงการมลึกกึกกึ๋ยระหว่างอะไรฮะระหว่างลาวกับโซเวียต ฝึกโครงการลาวเนี่ย ฮุนเซนก็กลัว เพราะวันนี้มันไม่ใช่เป็นการฝึกตบเท้าเดินหน้าซ้ายหันขวาหันโชว์รถถังอย่างเดียวแต่เป็นการไปดิวซื้ออาวุธสงครามชนิดใหม่เข้ามาซึ่งรัสเซียอนุญาตให้ผ่อนจ่ายได้ ผ่อนจ่ายได้แบบสบายสบาย10นะฮะ 0% 10 งวด มันจึงทำให้เขมรกลัวไง แล้วคุณดูเดี๋ยวลาวแม่งเอาของมาโชว์แต่ละชิ้นน่ะไม่แพ้เราเลยนะครับตอนนี้ไม่แพ้เราเลยนะลาวเนี่ย แต่ลาวเขาไม่เป็นประเทศที่ชอบไปหาเรื่องใครไงเขาก็อยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้น จริงไหมครับเพราะตอนนี้ลาวเองก็โดนจีนไปไงครับ ครอบไปหมดแล้วสปป.ลาวก็คือหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน under ของจีน แล้วเขาอยู่กันแบบสบายๆอะไรฮะ ลาวอสใช่ไหมนั่นแหละผมจำไม่ได้หรอกผมอ่านมาแล้วก็จำไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็ FC ช่วยกันบอกเท่านั้นแหละ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ผู้ที่ จะมาเต็มจำนวนยังขาดอยู่2ท่านนะฮะตอนนี้ก็จะครบชั่วโมงแล้วอย่าลืมกันนะครับ เดี๋ยวผมเติมแก๊สก่อนนะถ่วงเวลาด้วยการเติมแก๊สก่อน ถูกต้องไหมฮะขอบคุณครับพี่ณัฐวัฒน์นะฮะ เขาต้องการสร้างภาพตรงนี้เท่านั้นเองและเวลามีเรื่องขึ้นมาเขาก็หวังว่าจีนเนี่ยไม่ได้ช่วยแน่นอนเขาก็จะเอานี่แหละครับ เขาก็จะเอาเวียดนามเอาลาว มาเป็นคนกลางไก่เกลี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเวียดนามเขาไม่เอาตั้งนานแล้วกับลาวกับเขมรเขาไม่เอาแล้วส่วนลาวเขาต้องนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันอยู่เพราะมันอยู่ใกล้กัน ปัญหาเรื่องเขตแดนของลาวกับเขมรก็ยังไม่จบสิ้น เขาก็ต้องใช้สถานการณ์ตรงนี้คุยดีกับเขมร เพื่อให้การปักปันเขตแดนเขาลุล่วงไปเสร็จแล้วจบ พอจบเสร็จที่นี่มึงมาคุยมาลื้อใหม่เขาก็ยิงมึงอะ แต่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยอะไรก็ได้ มาคุยกันก่อนคุณคิดดูเนี่ยนัดกันตอน 10 โมงเช้าแม่งมาตี 3แล้วคุณคิดดูฝั่งไทยไม่ได้นอนนะต้องรอมันไม่รู้มันจะมากี่โมงอะสุดท้ายมันมาตี 3อะแล้วยังมีการประชุมต่ออะ คุณคิดเอาอะ ศักดิ์ศรีเราไม่มีเหลือหลงเหลืออยู่เลยนะประเทศไทยกับกองทัพเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีหลงเหลืออยู่เลย ก้มหัวให้เขมรตลอด จากการไปประชุม GBC กลับมามีกำหนดการ กู้นะครับสนามกับระเบิดเนี่ยทั้งหมด15จุด มันไม่เอาสักจุด แล้วเราลดให้มันจาก13จุดก็เหลือ5จุดมันยังไม่ทำเลย นี่ขนาดเราลดแลกแจกแถมคือพูดง่ายๆว่าเราอยากเปิดด่านนะพูดง่ายๆไทยอยากเปิดด่านไม่ใช่เขมรแม่งอยากหรอกไอ้เหี้ยไทยก็อยากเปิดด่าน เพราะแม่งขายกันไม่ได้ทุกวันนี้แม่งก็เลยเป็นไงครับ ทุกวันนี้แม่งเลยต้องไปพิมพ์ซองภาษาเขมรไอ้เหี้ย <laughs> ต้องไปพิมพ์ซองภาษาเขมรขายของกันแล้วอะคิดดูเนี่ย เพราะด่านมันเปิดไม่ได้จริงไหมครับพี่กิติด่านมันเปิดไม่ได้เปิดไปเย็ดแม่มึงโดนข้อหากบฏไม่กบฏมึงโดนข้อหาทรยศชาติไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้เลยนะ ต่อให้มึงแม่งใหญ่โตครับอ้าวครับขอบพระคุณครับเหลืออีกท่านเดียวนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนมานะครับเหลืออีกท่านหนึ่ง นะครับ นั่นแหละ เราเนี่ยอยากเปิดไม่ใช่มันอยากเปิด ไอ้ที่พวกเรามานั่งพูดกันตรงนี้ก็ถึงพูดว่ามันอยากเปิดแต่ของจริงก็คือเรา เพราะเราเป็นคนส่งออกให้กับมันอื้อซ่ามหาศาลเลย แสนกว่าล้าน แสนกว่าล้านนะ แต่วันนี้แม่งเปิดไม่ได้ขายไม่ได้แม่งรับลอกกองทัพมดวันนี้กองทัพมดก็แอบขายแอบขายแอบขายกันไปโดนจับได้ก็ซวยไปไม่โดนจับก็รอดตัวไป ไอ้ฝั่งนั้นก็ได้กินถ้าโดนจับได้ฝั่งนั้นเสียตังค์แถมแต่ของกินก็ไม่ได้ มันเป็นแบบนี้